สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะชวนมาทำสตรอเบอรี่ครีมพาย น่ารักกุ๊บกิ๊บหอมมาก หอมสตรอเบอรี่มากนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงชิมเลย นะคะ ตัดลงไปชื่อ เบาละมุน อร่อย หอมสตรอเบอรี่ อร่อยมาก ไปก่อนจะไปทำนะคะ กด Subscribe ก่อนนะ สูตรอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาบูมเจลาตินไว้ก่อนนะคะ มีน้ำเปล่านะคะ แล้วก็เจลาตินใส่ลงไปเลยนะคะ คนให้เจลาติน ไม่จับเป็นก้อนนะคะ เข้ากับน้ำ บีบีนะคะ ถ้ามันเป็นก้อน เราจะบูมเจลาตินทิ้งไว้ก่อนนะคะ สัก 5-10 นาทีหรือจนกว่าจะอืดนะคะ อ่ะ พักไว้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาทำฐานกันนะคะ นี่คือแครกเกอร์นะคะ แครกเกอร์อะไรก็ได้ตามชอบบดให้ละเอียดจะใส่เครื่องจะทุบมือ จะอะไรแบบนี้ได้หมดตามความชอบของแต่ละคนนะคะ แล้วก็ เนยเค็ม ละลายนะคะ ใส่ลงไป นะคะ แล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากัน โอเค ผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราก็เอามาเทใส่พิมพ์ค่ะ วันนี้ใช้พิมพ์ไซส์2 ปอนด์นะคะ ตรงฐานรองกระดาษไข ข้างๆนะคะ นุ่นใส่พลาสติกพันเค้กไว้ ถ้าใครไม่มีก็ตัดกระดาษไข มาล้อมไว้นะคะ จะได้แกะง่าย แล้วก็พิมพ์เป็นแบบ ถอดก้นได้นะจ๊ะ จะได้เอาออกได้นะคะ อ่ะ ใส่ไปเลย หรือใครจะทำใส่ถ้วยใส่อะไรก็ได้นะคะ อันนี้ตามชอบนะคะ เสร็จแล้วก็ กดเลยค่ะ กดกดเกลี่ยๆให้เท่าๆกันนะคะ โอเค เท่ากันแล้วนะคะ เราจะนำไปแช่เย็นก่อนค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะเข้าช่องฟรีซเลยนะคะ จะได้เร็วๆ ตัวฐานเขาจะได้แข็งๆนะคะ เข้าฟรีซเลยจ้า ตอนนี้นะคะ เจลาตินเราก็อืดแล้วเห็นไหมคะ มันจะเป็นก้อนอย่างนี้นะคะ เราเอาไปละลายก่อน นุ่นจะเอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ จนละลายดีเลยจ้า นี่นะคะละลายดีแล้วมันก็จะได้เป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะเราจะพักไว้นะคะให้เย็นนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปตี ตัวครีมเรากันค่ะ มาตีครีมกันนะคะในโถตีมีวิปปิ้งครีมนะคะวันนี้นุ่นใช้ตัวนี้เลยฟริง วิปปิ้งครีม Hi Road นะคะรุ่น Skibbo นะคะตัวนี้เป็นวิปที่แบบนุ่มเบาแล้วก็หอมวานิลานะคะคือเหมาะสำหรับแบบว่าจริงๆอ่ะเหมาะหมดเลยจะเอาไปทำอะไรก็ได้เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะนุ่มเบา หอมวานิลารสชาติแบบ soft ๆแบบ เบาๆอ่ะใครชอบวิปปิ้งครีมแบบว่าฟูเบาอ่ะแนะนำตัวนี้นะคะเขาก็จะแบบกินเข้าไปก็จะนุ่มละลายในปากนะคะก็คือตัวนี้เลยนุ่นก็เลยเลือกเอามาทำเป็นสตรอเบอรี่ครีมพายของเราเพราะว่าเราก็ต้องการความนุ่มใช่ไหมคะนุ่นก็เลยเลือกตัวนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้อยู่ตัวนะแบบอยู่ตัวด้วยแล้วก็ตีฟูถึง 3.5 เท่านะคะนั่นหมายความว่ากล่องนึงอ่ะแต่ใช้ได้เยอะมากนะคะเป็นรูปนี้ นะคะรุ่นนี้นะจ๊ะก็หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่นะคะเขาจะอยู่ที่ตู้แช่แข็งนะจ๊ะใครจะเอาไปปาดเค้ก top บนเครื่องดื่มก็ได้ทำไส้ก็ได้นะคะหรือจะเอาไปทำอะไรก็ตามที่เป็นขนมที่แบบต้องการความฟูเบาอ่ะก็คือเลือกตัวนี้ได้เลยนะจ๊ะตัวนี้นะจ๊ะ มาตีครีมกันนะคะนุ่นใส่โถตีไว้แล้วนะคะ ตีเลย ค่อยๆไล่ speed ไปนะคะ โอเค นี่นะคะเอาแบบ ยังไม่ต้องตั้งยอดแข็งนะคะมีความ นุ่มๆฟูๆอย่างนี้ ฟูจริงอะนุ่มจริงเบาจริงดูสิ โอเคนะคะประมาณนี้แล้วเราก็เอาออกมาอันนี้นะคะเป็นแยมสตรอเบอรี่นะคะก็นุ่นมีวิธีทำไว้แล้วเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะเราจะใส่ เจลาตินนะคะที่เราละลายไว้เนี่ยลงไป กับสตรอเบอรี่ของเรานะคะแล้วก็คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันนะคะ แนะนำว่าตัวสตรอเบอรี่จะต้องไม่เย็นจัดนะถ้าเย็นปุ๊บใส่เจลาตินลงไปมันจะเซ็ตทันทีนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะนุ่นจะตักวิปปิ้งครีมเนี่ย ขึ้นมาประมาณสัก เท่านี้ ใส่ลงไป นะคะเราก็จะโฟผสมก่อน ผสมในส่วนของสตรอเบอรี่ของเราก่อนนะคะ คือเราจะปรับเนื้อก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเราใส่สตรอเบอรี่ลงไปเลยเนี่ยบางทีมันก็อาจจะผสมกันยากสตรอเบอรี่นอนก้นมันก็จะไม่เข้ากันได้ นะคะเราจะปรับเนื้อให้มันใกล้เคียงกันก่อน เสร็จแล้วพอใกล้เคียงกันแล้วนะคะ เทกลับลงไปเลย ทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็โฟลให้เข้ากันค่ะ แนะนำว่าอย่าแบบคนแรงนะคะ เพราะวิปแล้วค่อนข้างนุ่มเบานุ่ม หอมมากอะ เห็นปะ ถ้า ตัว ส่วนผสมอะที่ใส่ลงไปเนื้อใกล้เคียงกันมันจะเข้ากันง่ายเห็นไหมคะ ส่วนผสมน้อยมาก แล้วก็ทำไม่ยากอร่อยด้วย พอเข้ากันแล้วนะคะ เราจะใส่เนื้อสตรอเบอรี่หั่นเต๋าแบบนี้ลงไป ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ใส่มากใส่น้อยก็ตามชอบได้เลยนะคะ อันนี้นุ่นใส่เพื่อแบบเพิ่ม texture นั่นเอง ให้กับสตรอเบอรี่ครีมพายของเรา โอเค เรียบร้อยปะ เอาไปใส่พิมพ์กันค่ะ พิมพ์ของเรานะคะที่แช่เย็นไว้นะคะ มา เอาส่วนผสมนะคะ ตักใส่ลงไปเลย ถ้าใครอยากให้ข้างๆดูเนียนสวยงามนะคะ ให้ทำอย่างนี้ เอาสปาตูล่ามานะคะ ปาดข้างๆขึ้นมาอย่างนี้ แบบไม่อยากให้มีรู ก็ปาดข้างๆขึ้นมาอย่างนี้ก่อน แต่ว่าของนุ่นไม่ซีเรียสนะคะ นุ่นจะใส่ลงไปเลย เสร็จแล้ว เราจะต้อง รีบเกลี่ยนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเราช้าเนี่ย ตัว เจลาตินของเราก็จะเริ่มทำงานแล้ว พอเริ่มทำงานนะคะ ทุกอย่างจะเริ่มเซ็ตตัว ทีนี้จะปาดยากขึ้นนะคะ ใครจะปาดเรียบก็ได้ หรือไม่เรียบก็ได้นะคะ ตามชอบ มันก็จะปาดแบบไม่ต้องถึงกับเรียบมากนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปแช่เย็นนะคะ จนเซ็ตตัวเนี่ย อย่างน้อย 4-6 ชั่วโมงนะคะ หรือใครจะแช่ข้ามคืนเลยก็ได้จ้า เมื่อตัวสตรอเบอรี่ครีมพายของเราเซตตัวแล้วนะคะ แช่เย็นแบบว่าจนเซตตัวดีแล้ว เราจะมาตีวิปปิ้งครีมสำหรับตกแต่งกันนะคะ นุ่นก็จะใช้ตัวเดิมนะคะ High Rose Kibo นะคะ ตัวนี้เพราะว่าอยากให้มันเบาๆฟูๆนะคะ แล้วก็มีความแบบหอมๆด้วยกลิ่นวานิลาตัวนี้นะจ๊ะ โอเค ตีเลยค่ะ โอเคนะคะนุ่นก็จะเอา นุ่มๆประมาณนี้ก็คือไม่ได้ตั้งยอดแข็งนะคะจะยังมีความเบานุ่มอยู่แบบนี้นะคะ เอาแบบนี้โอเคปะเราไปตกแต่งตัวครีมพายของเรากันค่ะสตรอเบอรี่ครีมพายเราเซตตัวดีแล้วนะคะ เราก็เอาออกจากพิมพ์ได้เลย เห็นไหมถ้าเรารองด้วย พลาสติกนะคะมันก็จะเอาออกได้ง่าย แล้วเราก็แกะ พลาสติกพันออกนะคะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วมันจะมีฐานข้างล่างใช่ไหมทุกคนก็จะงงว่าเอาแล้วไอ้ฐานข้างล่างเนี่ยจะเอาออกยังไงใช่ไหมคะแนะนำว่าให้ตัดก่อนนะถ้าใครจะตัดตัดเลย นะคะเราก็ค่อยเอาออกจากฐานข้างล่าง นะคะเดี๋ยวตัดก่อนเลยนะ ตอนนี้ตัดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาตัก วิปปิ้งครีมของเรานะคะวางลงไป เล็กใหญ่ตามชอบนะคะ ทรงก็ไม่ต้องซีเรียสนะตักวางเลยนะคะแล้วก็เอาสตรอเบอรี่นะคะ หั่นครึ่ง วางลงไป กิ๊บกิ๊บเก๋ๆแบบนี้ เย้เสร็จแล้วน่ารักน่ากินมากค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำกันดูนะจ๊ะก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย